อาจารย์ครับขอเทคนิคการจำโน้ตหน่อยได้ไหมครับ โอเคอันดับแรกเลยนะครับคือเพลงที่เราต้องการจะจำเนี่ยอยากให้แบบฟังให้แบบขึ้นหัวเลยขึ้นหูให้แบบจำได้เลยนะครับการฟังในครั้งแบบแรกๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องดูโน้ตนะคือฟังให้มันเกิดความแบบอยากจะเล่นน่ะอยากเล่นมากอยากเล่นเพลงนี้มากนะครับแบบฟังไปเรื่อยๆฟัง การฟังของผมเนี่ยค่อนข้างซีเรียสนิดนึงคือฟังแบบตั้งใจฟังนะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยใส่แบบ หูฟังนะครับใส่หูฟังแล้วก็ ฟังโดยที่ไม่ต้องทำกิจกรรมอย่างอื่นเลยนะครับก็คือฟังแบบตั้งใจซาบซึ้งเนี่ยเขาเรียกว่า music appreciate นะครับคือฟังด้วยความแบบซาบซึ้งแล้วก็เกิดความแบบโหยไม่ไหวแล้วเพลงนี้เพราะมากอยากเล่นมากเลยเพลงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ค่อยเอาโน้ตมาเริ่มดูไปแล้วก็ฟังไปแล้วก็ลองศึกษาแบบตรงไหนที่เป็นส่วนยากๆก็ลองดูนะครับเพราะว่า มันจะเกิดความจำในทำนองเพลง ต่างๆที่เราฟังมาแล้วเนี่ยมันจะเข้ามาในหัวละไม่ว่าจะมีแบบพวกเทคนิคอะไรที่มันยากๆอะไรเงี้ยทีนี้หลังจากนั้นเราเอาโน้ตมาดูเรียบร้อยแล้วก็ ขั้นต่อไปก็คือซ้อมนะครับ แล้วมันจะสามารถทุ่นเวลาในการซ้อมได้เยอะเลยเพราะว่า เราเคยฟังมาจนแบบเกิดความ อะไรอะขึ้นหัวเข้าแบบขึ้นใจแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยทีนี้ตรงไหนที่มันยากๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นง่ายละเพราะว่า สิ่งที่เราฟังมาเนี่ยมันอยู่ในหัวเราหมดแล้วนะครับแล้วก็ ซ้อม ซ้อมแล้วก็พอซ้อมเยอะๆแล้วก็วนกลับไปข้อหนึ่งใหม่ ก็คือไปฟังอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลองมาซ้อม นะครับแล้วก็ฟังแล้วก็ลองมาซ้อมทีนี้ในระหว่างที่เราซ้อมเนี่ยอยากให้แบบว่าอัด เขาเรียกว่าอะไรอัดวิดีโอไว้นะอัดวิดีโอที่เราซ้อมไว้แล้วก็มานั่งดูข้อผิดพลาดว่าเราแบบว่า ตรงไหนที่มันแบบ มันยังไม่ใช่กับสิ่งที่เราฟังมานะครับลองดูนะจริงๆแล้วผมก็ใช้วิธีนี้แหละแล้วเพลงที่ผมเล่นทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ใน YouTube หรือใน TikTok นะครับคือเป็นเพลงที่ผมฟังมาจนแบบโอ้โห มันมากกว่าบางเพลงเอาตรงนะมากกว่าเป็นพันๆรอบเลยนะอะไรเงี้ยอย่างพวกอะไรนะ บาร์ก อะไรอะโซนาต้า Bach in A นะครับพาติต้าอะไรพวกเนี้ยนะครับโอเคลองดูนะลองดู